สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel กับรายการกินกับ Toze ครับก็มีโก๋แก่ featuring กับ Sukishi นะครับ นี่ครับห่อละสิบสองบาทสบายๆ เป็นถั่วลิสงอบกรอบรสซอสบาร์บีคิวเกาหลี Sukishi นะครับเดี๋ยวลองชิมสิครับว่ารสชาติเป็นยังไง นะครับด้านนี้แล้วกันนะครับเขาบอกให้แกะด้านนี้เนาะคำว่าแก่ อ่า โอเคจบ ง่ายๆนะครับ อืมกลิ่นหอมมากๆหอมแบบเหมือนบาร์บีคิวแบบสไตล์เกาหลีเลย กลิ่นค่อนข้างจะแรงๆจัดๆหน่อย นี่ครับ โอ้โหนี่ รสเข้มข้น เป็นรสบาร์บีคิวนั่นแหละ ที่เคยกินเคยกินเคยเคยกินโก๋แก่รสบาร์บีคิว รู้จักดีอยู่แล้ว ว่ารสบาร์บีคิวรสชาติเป็นยังไงแต่อันนี้จะจัดรสชาติจะจัดจ้านกว่า เข้มข้นกว่า สะใจกว่า อร่อย ยกนิ้วตามที่โกเฮียโกแก่บอกนะ อย่างนี้เลย นะครับ อร่อย เข้มข้นดีนะครับ เสียดายซื้อห่อเดียว <laughs> จริงๆน่าจะซื้อมากกว่านี้ ไม่ครับไม่เป็นไรลองดูก่อน ถ้าอร่อยอ่ะพูดตรงๆยังไงมีครั้งหน้าแน่นอน นะครับบอกได้เลยว่าอร่อยจริงๆนะ ลองไปหาซื้อกันได้ครับโก๋แก่ สูตรผสม featuring กับ Sukishi เนี่ยนะครับโอเค ห่อหน้าตาอย่างนี้นะต้องมีรูปยกนิ้ว นะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ